You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับกับผม เอ เค เอ เม่ามาโมสเตตัสกินมาม่าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม ขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในหุ้น MONO นะครับ สิ่งที่ผมหยิบหุ้น MONO เนี่ยมาพูดคุยในวันนี้นะครับผมก็เหตุผลเดียวเลยนะครับผมเพราะว่า RSI ของเขานั้นได้ทำ Divergence นั่นเองนะครับผม อ่า ผมก็จะหาหุ้นลักษณะอย่างนี้นะครับผมมาแชร์กับเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับผมกด Subscribe ไว้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับนี่ฮะ RSI ของเขายกโลขึ้นโอ้วาดไม่สวยเลยนะครับผม เดี๋ยวตีเส้นกันดีกว่า อืม เนี่ย เนี่ยนะครับเนี่ย RSI ของเขามีการยกโลขึ้นนะครับผมขณะเดียวกันที่ ราคาเนี่ย ของเขาเนี่ยมีการปรับตัวลงมานะครับผม อ่า นะครับ นี่คือ bullish Divergence นะครับผมนะ นี่คือ bullish Divergence นะครับผมกด Subscribe ไว้เลยนะครับผมก็จะหาหุ้นลักษณะอย่างเงี้ยมาแชร์กับเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับผมมาแลกเปลี่ยนความคิดแลกเปลี่ยนมุมมองกันแลกเปลี่ยนทัศนคติกันนะครับผมเนาะ เรามาดูกันสักหน่อยว่าราคาที่เพื่อนๆสะสมกันเยอะๆจะอยู่บริเวณไหนนะครับผมก็อยู่บริเวณ บาทเท่าไหร่เนี่ย บาทห้าสิบหกถึงบาทเจ็ดสิบสามตังค์นะครับผม ก็ถือว่า MONO เนี่ยลงมาบริเวณฐาน ที่มีความมั่นคงแล้วก็หนาแน่นมากๆนะครับผมบริเวณหนึ่งก็สังเกตเห็นได้ว่าเขาจะไซด์เวย์อยู่ในกรอบนี้ดูตรงเมาส์ผมนะกรอบนี้เป็นระยะเวลานานนะครับผมเขาก็ย่อลงมาฐานเดิมของเขาแล้วเนาะ แล้ว RSI ก็มีการทำ Divergence นะครับผม เอ็ม เอ ซี ดี ก็เรียบๆเคียงๆกับเส้น Signal บริเวณ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับผม ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับผมน่าสนใจว่า MONO เขาจะมีการ เบรก มีการเด้งมีการกลับตัวไหมนะครับผมซึ่ง สำหรับคนเล่นสั้นอย่างผมนะครับผมโอกาสอย่างนี้จังหวะอย่างนี้ก็ อา อาจจะมีการ มี เป็นลักษณะที่ผมค่อนข้างที่จะ สนใจ เป็นอย่างยิ่งนะครับผมนะเพราะว่าถ้าเกิดทำการ Divergence แล้วก็อยู่ใน อยู่ในฐานราคาที่ ที่แน่นหนาอย่างนี้นะครับผมในราคาที่ค่อนข้างได้เปรียบเนี่ย การที่เขาจะเด้งขึ้นมาชนแนวต้านหรือแกลบที่เขาเปิดไว้เนี่ยก็ ค่อนข้างมีความ มีความเป็นไปได้สูงนะครับผมเนาะ โอเคเรามาดูแนวรับของเขากันเลยดีกว่านะครับผม อืม เขาย่อลงมาลึกสุดบริเวณอ่า หนึ่งบาทห้าสิบเจ็ดตังค์นะครับผม แล้วเขาก็เปิดแก็บนะครับผมบริเวณนี้เนาะ ซูมเข้ามาอีกหน่อย เปิดเก็บบริเวณอ่า บาทเก้าสิบสองตังค์นะครับผม อืม เปิดเก็บบริเวณนี้โอ้แท่งนี้เป็น hammer ด้วยนะครับผมดูตรงเมาส์ผมนะ เนี่ยเนี่ย บ่งบอกถึงเอ่อการ ซื้อกลับอย่างรุนแรงนะครับผม ก็ไส้เทียนเนี่ยจะเป็นจะมีพื้นที่เยอะกว่าอ่าเศษสองส่วนสามนะครับผมของแท่งเทียนเนาะ นะครับผม อ่าเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวปรับเป็นสีแดงสักหน่อย โอเค นี่ให้ให้เห็นถึงเป็นแนวรับนะครับผม ก็ถ้า MONO นะครับผม มีการ หลุดนะครับบริเวณหนึ่งบาทห้าสิบเจ็ดตังค์เนาะ ก็ต้องตัดขาดทุนไปก่อนนะครับผม แต่ถ้าเกิดแบบใคร มีกระสุนเยอะนะครับผมก็แบ่งไม้ซื้อ แบ่งไม้ขายกันได้นะครับผม ก็แนวรับต่อไปก็อาจจะมองถึงบริเวณอ่า นี้เลยนะครับผม บาทสามสิบแปดตังค์เนาะอืม ส่วนแนวต้านถัดไปของเขานะครับผมก็มองถึงบริเวณ สองบาทกับอีกบริเวณอ่าเดี๋ยวนะ สองบาทกับอีกแปดตังค์นะครับผมอืม อ่าตัวนี้กำลังสวยเลยเดี๋ยวเปลี่ยนสีสักหน่อย นะครับผม ด้วยที่อ่าราคาของเขาเนี่ยลงมาใกล้บริเวณอ่า ฐานที่มีการสะสม วอลลุ่มเยอะๆเนี่ยนะครับผมเพราะฉะนั้นค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะครับผมเนาะ อ่า แนวต้านที่มีนัยสำคัญก็จะอยู่ประมาณบริเวณนี้นะครับผม โอเคสรุปครับสรุปสรุป MONO นะครับผม ถอยมาเยอะไป เห็นราคาไหมเนี่ย อ่ะ แนวรับแรกนะครับผมอยู่ที่บริเวณบาทห้าสิบเจ็ดตังค์นะครับแนวรับที่สองบริเวณบาท สามสิบแปดตังค์นะครับผมสำหรับ MONO เนาะแนวต้านแรกนะครับอยู่ที่บาทเก้าสิบสองตังค์นะครับแนวต้านที่สองอยู่ที่สองบาทแปดตังค์นะครับผม เพราะว่าอะไรนะครับผมแนวต้านแรกเนี่ยเขาเปิดแก็ปทิ้งไว้นะครับผมไม่ช้าก็เร็วนะครับผมบาทเก้าสิบสองตังค์ MONO ต้องขึ้นมาปิดแน่ๆนะครับผมแล้วด้วยที่เขามีการทำ Divergence ด้วยนะครับผมบริเวณ RSI นี่นะครับ แล้ว เอ็ม เอ ซี ดี ตอนนี้ก็มีการตัดเส้น Signal Line ไปแล้วนะเนี่ยเออ เพราะ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะครับเส้น Signal อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า เนาะถือว่าสวยนะครับผมสำหรับ MONO นะครับ ก็ถ้าอาทิตย์หน้าตลาดเป็นใจนะครับ MONO ครับ อาจจะเห็นนะครับบาทเก้าสิบสองตังค์นะครับผมขึ้นไปปิดเก็บในเร็ววันนี้นะครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า วันเขาต้องผ่านให้ได้ก่อนนะ บริเวณ ไหนเนี่ยอาจจะให้เป็นแนวต้านอีกแนวหนึ่งก็ได้นะครับผม เส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า วันเนี่ยบริเวณบาทแปดสิบสองตังค์นะครับ อืม ก็ให้สังเกตไว้ อีกบริเวณหนึ่งนะครับผม เป็นแนวต้านเนาะ อืม สำหรับ MONO โอเคสิ่งที่ผมกำลังพูดคุยแล้วก็นำเสนออยู่นี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำเพื่อนๆนั้นซื้อขายหุ้นนี้ตัวอย่างไรนะครับผม การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่มีข้อมูลเกี่ยวกับ Fundamental ของเขานะครับสำหรับ MONO ก็สามารถมาโพสต์ใต้คลิปได้นะครับผมมาแชร์ความคิดกันมาแชร์ความรู้มาแชร์ความคิดเห็นกันนะครับผม จะได้เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับผมเราจะได้อยู่ในตลาดหุ้นนี้ไปด้วยกันนานๆนะครับผมก็ขอความกรุณาแล้วก็กราบวิงวอนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับผมยังไงซะก็ลืมเอ่อยังไงซะก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับหุ้น MONO ก็จะมาอัปเดตนะครับผม ติดตาม ไปเรื่อยๆนะครับผมกด subscribe ไว้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมเนาะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวีดัส สวัสดีครับ